Welcome to the โหมดใหม่ โหมดอะไรจำชื่อไม่ได้แล้ว ให้เสียงพากย์โดย ฉันเองเนี่ยแหละ ไม่มีใครหรอก แหม่มงกุฎสวยดีนะเนี่ย ในเมื่อเข้ามาแล้วต้องจองที่ให้เป็นของเรา โชว์สักหนึ่ง step ให้เด็กมันดู แล้วก็โดนแย่งเครื่องไปแล้ว หัวใจมันเต้น ตึกตัก ตึกตัก ตึกตักสักนิดหนึ่ง โอ้ยมึงอยู่ตรงไหน ช่วยปรากฏกายทีโอ้โหอยู่ข้างล่าง ข้างล่าง ไปแล้วไม่อยู่แล้ว มาทำไมไม่มา ไม่มี ใครเล่นนายอีฟไม่มี ไม่มี ไม่มีแถวนี้ไม่มี โอ้โห frame rate ลด frame rate ลด อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งกระตุกตอนนี้ อย่าพึ่ง ขอร้อง คือเล่น คือตั้งแต่เล่นมาเพื่อนโทรมาตาที่แล้วคือกระตุกแบบนี้ตลอดเลย กระตุกไม่พอ frame rate มึงลดด้วย รู้ไหมชุดเนี้ยนายอีฟต้อง frame rate สูงๆถึงจะสวย เห็นไหมแสงสีฟ้าๆตรงอกใครมาไม่มาใช่ไหมอย่ามา เห็นไหมแสงสีฟ้าๆตรงอกมันส่องประกายวิ่งวิ่งสวยมาก และอยากจะบอกว่า ชอบหมวดนี้มาก นายอีฟหกสามหกเอ้ยสามเก้าได้ไม่มีใครด่า ชอบ ชอบจริงๆ ทุกคนรู้ โลกรู้ แฟนคลับรู้ เมนนายอีฟรู้ นายอีฟสามเก้าคือทรงพลังที่แท้จริง โอเชี่ย แหมช็อตแค่นี้ก็มาเลย แหม หูดี หูดีจริงๆ อ้าว หูเขาดีแต่ตาเขาไม่ดีแฮะ <coughs> คิงอยู่ตรงนี้จ้า คิงอยู่ตรงนี้จ้า ไปไล่ใคร ไปนะ ไปนะ ไม่ต้องกลับมา ไม่ต้องกลับมา หนูปั่นเอาแต้มต่อ ไม่ต้องสนใจหนู หนูจะเป็นเด็กดี ปั่นอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องกลับมา ไม่ต้องหันกลับมา ไม่ต้องมอง อันนี้เล่นอะไรเนี่ย ไม่ต้องหันมามองหนูนะ ไล่ไปเลย forward แล้วไล่ไปเลย คิงจะปั่นตรงนี้เอง ไม่ต้องห่วง คิงจะส่งไม่ทัน มาทำไม มาทำไมไอ้บ้านนาละนวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา อื้อหือลูกคอสามชั้น เอาไงเขาเห็นตัวเราบอกว่าเขาน่าจะเห็นแล้วแหละจังหวะเนี้ย โอ้ไม่เห็นก็บ้าแล้ว หัวใจดังขนาดนี้ เอาไงเอาไงเอาไง พับไม้นะ พับไม้นะ ไม่ได้แอมหรอก แหมจะพ่นใยแหม แหมคิดว่าหนูรู้ไม่ทัน เดี๋ยวดูนะพลังของก้าว พลังของก้าวกับนายยิบปึ๊บ โอ้โห สุดยอดความไวนี้ แบบอื้อหือชอบมาก คือในโหมดปกติทำแบบนี้ไม่ได้ไง เอาสามเก้าไปคือโดนด่าแน่นอน แล้วจังหวะนี้เอายังไงครับ นายอีฟยังคงซิกแซกอยู่กับแมงมุม เขาเอาแมงมุมเพื่อมาแก้ทางหนูโดยเฉพาะ เอาไง เอาไง หนูรู้ หนูรู้ พี่ไม่มี blink พี่เอา teleport มา หนูรู้ดี หนูรู้ดี พี่ไม่มี blink หนูจะวนอยู่ตรงนี้แหละ แต่พี่ขึงใยปุ๊บหนูไม่วนปั๊บเลยนะ เอาจริงๆปะ forward อยู่ไหน forward อยู่ไหน เฮ้ย ทำไมไม่มาซับคิงละเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย ใหญ่นี่หว่า โอ้โห ไม่อยู่ละ อยู่ไปที่อื่นก็ได้ จริงๆ น้องกีตะคือต้องไปปั่นนะ ส่วนคนฟับก็คือต้องเป็น forward อะ แล้วนี่ forward อยู่ไหนวะ โอ้โห เห็นมาแต่ไกลเลย น้องกีตะรักกูอย่างแท้จริง แล้วคือ forward ไปไหน คิงจะตายห่าแล้วเนี่ย อย่าบอกนะไปปั่นน่ะ นี่ก็ไล่กูจังเลย ดักใยมางี้ วนกลับที่เก่าสิครับ ใครจะอยู่หรอ คนใหญ่มา โอ้โห เฉียดตูดไปนิดเดียว แผลในนี้สำคัญมากเลยนะ พยายามไม่ให้โดนไวจนกว่าอีกฝ่ายจะนั่งเก้าอี้ดีที่สุด เพราะว่า มันคือกำลังใจของทีม เนี้ยนี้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 จอดไม่เป็นนะ ที่ชนนี่ไม่ใช่อะไร จอดไม่เป็น ถอยถอยน้องกีตาถอยเจ้าสปินนั่นไม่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 โอ้โหเธอเลยไม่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 โอ้โห เฮ้ยหัวใจจะวาย หัวใจจะวาย หัวใจจะวายแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ เมื่อกี้มันโดนเทอร์เลอร์ได้เลยนะ เมื่อกี้มันเทอร์เลอร์ได้เลยนะ โอ้ โหนึกว่าจะตายซะแล้ว โอ้โหใจเต้นตุบๆ และคือไม่ได้พักพวกซื้อของเลยไง นี่ก็จะตายอย่างเดียว จะตายอย่างเดียวฝั่งนู้นนั่งกินเหล้าแล้ว โอ้โห โดนจนได้ หนูกะว่าจะโดนช้าที่สุดแล้วนะ ตามมาไหม ถ้าตามมาหนูใช้นาฬิกาแล้วนะ หนูจะใช้นาฬิกานะ ถ้าตามมาอีกอะ เออเหอะ นาฬิกาเสียของเลยแม่งเอ้ย ทำไมไม่ยิงตั้งแต่ก่อนหน้านี้ล่ะครับ อูนั่นโดนเลย โอ้ไม่ชอบตรงโรงงานเลย เขาใช้ย้ายไปแล้วนี่หว่า แล้วจะกูกลัวทำไมเนี่ย ทุบไม้ เอาสิ เอาสิ หนูปีนอะ ปีนเข้าปีนออกอะ ปีนเข้าปีนออกอะ ดักตรงไหนหนูก็ปีนเข้าปีนออกอะ เอาดิ เอาดิ สปินไม่มีแล้ว เอาดิ ไม่มีแล้ว เอาดิ ไม่มีแล้ว เอาดิ เอาดิ เมื่อกี้กีตะใช่ไหม กีตะวิ่งเอาลักบี้พุ่งชนหันใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อุ้ย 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 พระพุทธคุณ พระพุทธคุณ โอ้ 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 ไปละ ไปละ ไป โอ้ย ชนะแล้ว เย้ เอาดี ชนะแล้วยี อือ ชนะแล้ว โอ้ย ชนะสักที ชนะสักตา ชนะสักรอบ โอ้ย ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันครับ เดี๋ยวจุกตั้งนาน ทำไมได้แต้มแค่ห้าพันเอง